สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผม พบกับผมอีกแล้วครับกับช่องลูกชายคนโต channel ครับ มื้อนี้ครับแม่อ้อ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับแม่อ้อ
สวัสดีจ้า
นี่ครับ มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวครับมื้อนี้ หอม หอมเจียวกระเทียมครับกระเทียมเจียวหมูครับพี่น้องลูกชิ้นอันนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อ อันนี้ก็เนื้อครับเนื้องัว ต้นหอมครับตอนนี้กำลังเตรียมครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้ำซุปครับโอ้ยคุณ น้ำซุปแซ่บป่ะแม่
อร่อยมากค่ะ แซ่บหลาย
นี่ก็เป็นเส้นครับพี่น้องจัดแบบเต็มที่ เส้นได้หลายหน่อย ผักมาเป็นสวนมือนี่ อันนี้ไม่ออกกำลังตำไอ้ตำถั่วซะเนาะ ตำถั่วดินครับถั่วลิสง ตำถั่วดินนะพร้อม เอาครับเดี๋ยวสักครู่ครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับแซ่บนัวแซ่บนัวอีกแล้วครับมือนี้ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก สูตรแบบจัมโบ้ ผักเป็นสวนครับพี่น้องสักครู่ครับผม สวัสดีครับ ลูกชายคนโตมาแล้วครับวันนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ยพามาพี่น้องมากินครับ มึงเนาะพี่น้องยกถ้วยนะ มึงเนาะ ก่วยเตี๋ยวพี่น้องแบบโอ้โห จัดแบบเต็มๆครับพี่น้องมื้อนี้เอา นี่ครับกับผัก เอาแบบเป็นสวนพี่น้องเด้อมีถั่ว กะหล่ำ ผักสลัด อันนี้สลัดไอ้ม่วงสลัดขาว ไอ้โหระพา ไอ้โหระพามีสะระแหน่ป่นพร้อมครับกับพริกกีพี่น้องโอ้ดำนิดหน่อยเอา บ่เป็นหยัง ที่สำคัญครับพี่น้องเด้อพี่กะปิพร้อม กะปิจำไปพร้อม แบบเอาแบบเต็มๆพี่น้องมึง หมดบ่หมดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ น้ำลายแตกคักๆเลย พี่น้อง ปรุงเรียบร้อยปรุงรสเรียบร้อยจิ้มกันเด้อ แซ่บบ่นัวบ่ พอดี แจ๋วพี่น้อง แบบเต็มๆพี่น้องเอ้ยพุ่นลูกชิ้นพุ่น มาครับเด้อ แซ่บนัวแซ่บนัวพี่น้องมื้อนี้ จิ้มลูกชิ้นก่อนลูกชิ้นกรอบๆบ่ เอาเลย เอาเดือบเอาเดือบ ครับ แจ่มจ้ะเนี่ย ครับ ไม่ได้กินโดนพี่น้องก๋วยเตี๋ยวอะไร ไม่ค่อยได้กินครับ โน่นเนี่ยมันได้กินเทื่อนึง ไปกินมันยังม่วนครับ ผมพี่น้องผัก ครับ พันพริก ไปกีพันแต่ผัก ตุย ตุยกะปิยังไง กรอบ จำ ปีขาไปเลยครับก๋วยเตี๋ยวจะมีกะปิกับผัก จับ ได้หลาย เอาไปจู้ใจไปเลยครับ กะปิ เนื้อนุ่มเนาะ ลองมึง ลูกชิ้นเน้นๆเนื้อเน้น คุยปีไรครับ กรอบ นั่นแหละ กรอบ กรอบมาก ผักหลายไปนะ เน้นแต่ถั่วไปเลย สุดยอด เมื่อพี่น้องเหลือเสียนเหลือแต่น้ำ หมูน้องมึงป่วยด้วย ก่วยเตี๋ยวครับพี่น้องมันก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดเต็มถ้วย พิเศษเนื้อลูกเสียลูกชิ้นพี่น้อง จังไหนก็ขอขอบคุณพี่น้องครับที่เขามารับชมและก็ติดตามชมทางช่องของลูกชายคนโต channel ครับผม ฝากไว้ช่องนี้นะครับเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้เจอกันครับ มืด แซ่บหลาย คลิปหน้า พ้อกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บสวัสดีครับ